ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวผลงานการประดิษฐ์ของอาจารย์เรวัตซ่อมสุข
การลดนะครับ
และนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม
นี่ก็คือชุดเปลือกมะพร้าวที่หลุดออกจาก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
ครับ แล้วก็เราพัฒนาเพิ่มในเรื่องของกาก
โดยพัฒนาจากเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวทั่วไปที่ใช้กันอยู่เพื่อให้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นประหยัดเวลาและแรงงานคนกว่าเดิม
นะครับ
ตัวเครื่องทำมาจากเหล็กประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆคือชุดสับเปลือกมะพร้าวมีใบมีดสับแบบทั่วไปและชุดปอกเปลือกมีใบมีดแบบฟันปลา การทำงานจะเป็นลักษณะกึ่งอัตโนมัติที่ยังต้องใช้แรงงานคนช่วยกะขนาดความหนาของเปลือกมะพร้าวในขั้นตอนการสับเปลือก จากนั้นจึงค่อยนำมะพร้าวที่สับเปลือกแล้วเข้าชุดปอกเปลือกเครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัติปอกเปลือกมะพร้าว1ลูกเสร็จภายในเวลา4วินาทีหรือประมาณชั่วโมงละ900ลูกเร็วกว่าเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวทั่วไป ลูกมะพร้าวที่ได้ไม่มีรอยแตกกระเทาะแต่อย่างใด ปอกเปลือกมะพร้าวออกเป็นชิ้นสมบูรณ์ไม่เป็นขุยยุ่ยละเอียดสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อ
ผลของการพัฒนาเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวนี่เราจะทำให้ เพิ่มความสามารถนะครับในการปอกเปลือกมะพร้าวได้เร็วขึ้นนะครับนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่เราได้รองลงมาก็คือในเรื่องของเปลือกมะพร้าวที่เราได้นะครับจะมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเราสามารถที่จะนำไปทำในลักษณะอื่นๆได้นะครับก็ทำให้เกิดการเพิ่มมูลค่านะครับก็คืออาจจะนำไปใช้ในการปลูกต้นไม้อะไรต่างๆพวกนี้ครับ
เครื่องดังกล่าวมีข้อดีกว่าเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวทั่วไปคือลดอันตรายจากการใช้มือกดเพื่อช่วยปอกเปลือกมะพร้าวถือเป็นเครื่องต้นแบบที่สามารถต่อยอดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นช่วยให้เกษตรกรประหยัดทั้งเวลาและแรงงานได้มากครับ